หมู่เฮาเดินผ่าน
ก็เท่าที่มีโอกาสร่วมกับทางจุฬาครับก็เห็นตั้งแต่เรื่องของมาช่วยกันเรื่องของส่งเสริมการทำฝายครับในยุคแรกก็คือเราพยายามทางจุฬากับทางของเราครับพยายามหาน้ำให้เกษตรกรครับไม่ว่าจะด้านของการเพาะปลูกหรือว่าการปศุสัตว์ครับพอเรื่องของเราเรื่องหาแหล่งน้ำให้เกษตรกรได้แล้วครับก็จากนั้นมาก็เห็นทางจุฬาก็มาส่งเสริมเรื่องของการที่จะดึงเอาน้ำขึ้นมาใช้ให้ประโยชน์ได้สูงสุดครับโดยต้นทุนที่ต่ำสุดก็คือการใช้พลังงานทดแทนครับก็เรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ครับปัจจุบันนี้ก็เห็นทางในหลายส่วนก็มาส่งเสริมด้านนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ทำด้านนี้มานานแล้วครับแล้วยิ่งได้มีจุฬาเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็สามารถทำให้เกษตรกรครับเข้ามาร่วมมือกันช่วยมือร่วมมือกันหลายๆฝ่ายครับเราก็มาทำเรื่องของช่วยเรื่องของการหาน้ำได้แล้วก็เอามาทำยังไงเราถึงจะดึงน้ำขึ้นมาให้เกษตรกรได้ใช้ก็เกิดความร่วมมือกันในหลายๆภาคส่วนครับ
พี่น้องจุฬา
ครับ ก็อย่างที่เราทราบมาครับก็คือถ้าเราสามารถส่งเสริมให้ คนเกษตรกรหรือว่าประชาชนในส่วนอื่นๆครับช่วยเหลือตัวเองได้ครับก็เช่นถ้าเราให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้โดยการที่มีน้ำให้เขาในการเพาะปลูกในการเลี้ยงสัตว์นะครับเขาก็จะเกิดการขยายงานขยายรูปแบบของตัวเขาเองซึ่งมันจะไม่มีเวลาหรือไม่มีช่องว่างครับก็คำว่าไม่ไม่มีเวลาที่จะมีช่องว่างก็คือเขาสามารถทำภาคการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์นะครับได้ทั้งปีครับถ้าเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับในอนาคตเขาก็จะช่วยเหลือตัวอื่นคนอื่นครับผ่านต่อไปในอนาคตได้โดยที่ ความแข็งแรงความความ สามารถหาอยู่หากินได้โดยตัวเขาเองก็จะสามารถส่งเสริมคนอื่นเพิ่มเติมไปได้ก็จะทำให้ ชุมชนก็จะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นค่อยๆเข้มแข็งขึ้นก็โดยที่ลดการพึ่งพาภาคบางส่วนลงครับถ้าสามารถร่วมมือกันทำได้อย่างนี้จากทาง จุฬาที่ทำอยู่ร่วมมือกันครับ
ล่องเตียว